น้ำพีดอกถ่ายวีดีโอน้ำยูอ่าอันนึงสองานเก็บผ้าไปบีดอกในบ่อน้าเย็นบ่เย็นบอน้ำเย็นเย็นีดอกเนี่ยอู้หูน้องท้อจอกกันนู้นไป่รีบเลยนองท้อหยาดอ้าๆๆนี่หยาดแล้ว องตัวควรัดบัดบ่ลิง้ายบกาลงพี่น้องเลยย่าอย่รดยู่เอาบ่ลงเลยองตัวควรบ่หันกกาเลุ่งนี่วนก็คจิก้าอย่อ่ะวนะจอบกอดกอนมันาวลีกเห่ยป๊าหัวักใหญ่เลย สบายดีพี่น้องสบายดีเาไดมปูกับ yes. ม uh ือเล้กกบอไลนะจะเอายางมามาดินน้องอ๊อฟตีอ๊อฟี้กีดนะเมือนี้สิไปเดบอกปลาลรงสบายดีพี่น้องมือนี้มีน้องสาวมานำพี่น้องสาวสาวสาวเนาะยสาวคนดี เดิ<ท>นขนมเนาะเอออเออกเดินทางน้ากันพี่น้องเมื่อนี่กะนีื่อข้าขนุมกุ๊กเออขนุมกุ๊กเมื่อนี่กะเจ้าเลี้ยงไปปล่อยให้ลิงพี่น้องไปดองลิงเอาลิงหน่อยสองตัวขี่เดื้อยู่ทั้งหลังนี่คะับเราสิไปมุ้งส้นหมดเพี่น้องใช่ปะไปไปไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันพี่น้องไปเรื่อยๆอะไรจะใชอดชุดได้กับสี แรงงานไปเรื่อยๆไปน้ำกันเลยพี่น้องเนาะไปเปิดหูเปิดตาหน่อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเราไปน้ำกันเลยเนาะตอนนี้เราไล่กำลังสิบเก้าลูกระยะทางเขาไปประมาณเจ็ดกิโลอะไรประมาณไปกลับประมาณร้อยโอ้ไปกลับประมาณร้อยห้าสิบกิโลเด็กๆเป็นอย่างเมืองลี่งเพราะว่าบมเด็กไปเดยอดนแล้วเนาะประมาณสองปีกว่าเนาะบมเด็กไปเนาะตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวขอันนั้นแคนเซอร์ในเขตที่ว่าอยู่ในเมือง จำพ้อนมีในเมืองจำพ้อน <c oughs> บาน <c oughs> ดงรีเนาะเขาไปนั่งกันเลยเนาะพี่น้องอนนบรนยากาศกำลังขับรถอยู่ <c oughs> <c oughs> บ่าไรครับรถโหเด็กๆไอคีดเด้อคิ้เด้อได้พี่น้องเอาไปไปหอดได้ทำมาไล่จริงๆแรงหานไปเลยเลยพี่น้องเนาะ <c oughs> ตอนนี้นอสโดนก็เดินทางมาหอดบานคูนเมืองจำพ้อนและนะ้วเนาะซึ่งว่าสามแยกตัวน,นี้เท่ากับสามารถไปได้สองเส้นทางเนาะสามแยกตัวนี้เนาะก็คือเบื้อง เบื้องขั้วมือที่สะดอนสีอยู่นี่เนาะก,ก็คือเป็นเส้นทางเขาไปสู่ตัวเมืองจำพอนแข้งสมนาเขตเนาะส่วนเส้นทางเบื้องซ้ายมือเบื้องนี้เนาะก็คือเป็นเส้นทางที่ว่าเขาจะขี่ไปหาเมืองอ่ะขี่ไปหาบ้านบานดงเมืองหรือ่าดงลีกเนาะแหลวก็ไปฮอไตปีดกเลยเดี๋ยวเขาไปนํำกันเลยเนาะทุกคนในตอนนี้เราไล่กําลัางจอดรถทายู่สะดอนกะอยากรีวิวเส้นทางหายพี่น้องได้เห็นน้ำกันเนาะ เส้นทางไปหาเมืองจำพอนี่กะทางดีเลยพี่น้องมึงเนี่ยปูทางยางเบิดเนาะเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายไรยพี่น้องการเดินทางหา้ากษีว่วขึ้นเนาะเดี๋ยวเราไปน้ำกันเลยเนาะทุกคน,นพี่น้องตอนนี้ห้ากษากำลังมุ่งหน้าไปบ้านนงเมืองเมืองจำพอแข้งสวรรค์เกษตรยู่หันกระืึมดองลิ่งเลยพี่น้องนี่กกำลังเดินทางไป ว่าเข้ากับพานหลายๆลาบาทเนะเาะสามสิบไปหอดกันเลยแต่เส้นทางอ่ะปวดสบายเลยพี่น้องคนนี้ขับรถกะบใดใจบ่ไรเพราะไรขับรถไรเนี่ยเพราะว่าทางมันง่ายนี่ซุปเปอร์ประจำเฮือนซุปเปอร์คนกโ,<笑><笑>โบบก่โงเบิร์ตเบิร์ตโงเลยพี่น้องเน่พี่น้องตอนนี้เข้ากับหอดหอดอ่ะแหน่เขาโร่งรีบเนาะขัวมืออีกหก กิโลกับหอดเนาะนี่เลยพี่น้องอีกประมาณหกกิโลปลายกับหอดแล้วตอนนี้เขากำลังเลี้ยวรถกันไปแล้วเส้นทางสะดวกสบายนี่พี่น้องครับรถกับข้าวเดียวกับหอดเขาหอเพื่อนมาประมาณกลางโมงนาะบ่อไรประมาณชั่วโมงกับหอดเลยพี่น้องไปพี่น้องตามเส้นทางค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เจาะกระพาะกันเห็ดหน้าแสงเนาะตอนนี้เนาะเขาก็เดินทางมาทอดอ่างเก็บน้ำเนะาะเึิงวัดเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของเมืองจำพอดอากาศทั้งเมืองจำพอดเป็นกับจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองเนาะหรือว่าของ้งเพชรจันนาเกศเนาะเที่ยวอันโซดอนกับสิบาพี่น้องลงไปส้มบรรยากาศจังไรหนึ่งเนาะแมพี่น้อง,น,น,งน้าแสงมากยัยพวกเนี่ยโอ้อากาศเย็นเย็นพี่นอ้อกมาหลบเย็น ยังลงมื้อๆอ,อ,อยู่มั้งเนี่ยหาดเบื้องนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวบ้านเปอนแับพระกระเทให้เห็นหน้าเห็นหน้าแซ่แล้วมี้องเสาเที่ยวจุ่มอยู่พาเด็กๆลงมาเบิ่งนักดูน้ำเซ่แล้วล่างรถในเด้อลูกอากาศดีขนาดพี่น้องอากาศเย็นเย็นน้ำซุยน้ำซุยกันร้ายขนาดมั้งเนี่ย หน้าแซ่น <substit uting> ี่เลยพี่น้องมึงแน่อโอ้โหเป็น่ันดนีาเย็นขนาดโอ้โหแม่น้เย็นลมเยนเ็นังอาาดกนงเกไปลกไปเพราะอะไรยงลกไป ไปสัมผัสสัมผัสน้ำเย็ยนๆน้ำเจ้าโอ้ยไปลงมาน้ำเจ้างไงด้วดิยาแล้วอ่นานนี้เดดอนก็พไล่พันธิลงไปยังนง <c oughs> ้ำกงไปสัมผัสน,น้ำเยอนคายๆน้ำทะเลอยู่เมืองไทยเลยเปน็นของเป็นขืนเป็นขืนมากนะเพราะว่าขวางแหง้งอะไรอย่างเ้ยไปสุหดหูหลุดตาเนาะ งามพ้นนีถั่วเมดอด้นี่ต้องขอบยานมาลงไปส่้อตองบไปกักววยแลวังปีนกับเน้อออกฟีมาทยัวไหล่อาน่งสองซำตอนเียกัล่ง ซลฟี่ให้ชุบรอยูพี่ดอกอเซลฟีให้พอดูเนี่ยอันหสอามปีไว้น้ำนีนี่น้องท้อดี่น้องท้วอันน้องทอน้องทจานน้องทยืนอยู่แค่หน้าพี่ดอกอ๋ถ่ายวีดีโอนำอยู่อ่าอันเด้อันห่ามนเก็บผ้าไปพี่ดอกในเบื้องหน้าเย็นบ่เย็นบ่น้ามเย็นพี่อกเนี่ยเป็นเกล็ดใหญ่ขนาดพี่ดอก อ่างเก้บนำญ่ขนาดนอกมางแนนนำซุกเซ็ุดเซงตาโอ้ยหนาวหนาวหาวชายหัวกูได้น้องซอฟน้องซออยากทายหัวูอ,อ,อ,อ้าวขอไล่สีเห็นได้กับสองไอ้ดองนี่พวกน่ากันทีดอกทาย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 แล้วทายแล้วมากมามาขอไล่กับคุ้มไม่ทายหัวเลยอยู่พินดองเลยอากาศเย็นเย็นธรรมาศาสตร์ปานเท่าฮ่าไซด์ใดอยู่ทีเมืองลวาวมะ พามาือาอา้อดอนกะกำลังจิเซลฟี่ให้ชุวเพื่อนได้พี่หลองว่าอน,น่งสองสามอ่นนงสองสนี่นี่ไปอปปี้ลองดูออปี้ออปปี้ลองเด้อหนานาเย็นบบม,ยมีโอกาสสีผ้าเปียวทะเลเด้เอาเ้าไ,ไ,ได้ไปขึ้นไปเลยไปนี่ เเลยพี่น้องหาสางซ้มแมวเลยวไปเลยพี่น้องสามพอลูก่เจ้าเปนบกุกหาสางส้ไม,ม่เอาขึ้นไปแล้วอากาศดีดีพี่น้องเอ้ยในพี่น้องเขาหน้าแซงข้าเจ้านะ่ะกำลังเป็นกกเป็นกองามงา,มงามนี้ โอ้นะ oh, จะคล้องหน้าบอ <laughs> ไรอ่อนซ่อนเขาหน้า <c oughs> เคี้ยวม้ในพี่น้องจะอยากเซลฟี่มาสิไทยหูใหม่อ่าไทยหูใหม่บอไรน้อยนึงพี่น้องเนี่ยเขาหน้าเขี้ยวเนาะบอไรเป็นตาชะอ่อนเขากำลังเป็นกก <c oughs> เป็นโกาพี่น้องมืนอน่แนมไปช้บบานาก็จากำลังเ็าจากำลังลกหยาหน้า หน้าก็กระลังเขียวค่ะค่ะอันนั้นหลังจากกุฎีหน้าปีนี่ะหนก็ลงแค่หน้ามาแสงต่องบอลนันเขตนี่นะมันนาหนั่นเขตนี่นะนามควนแหล่น้ำจีถั่วมเบิร์ดนาเมื่อไรสีกามันจะเป็นสีน้ำเป็นหรอเพราะว่ามันจะมีบอลบอลบอลมันรูปแล้วมันจะเป็นน้ำค้างพี่น้องน้ำค้างน้ำอ่างแบบวันนี้มันจะเห็ดไห่เห็ดเห็ดหน้าปีบมื่อไรเป็นหรอคนเคยเลยว่าบอลได้มันเห็ดหน้าปีบมื่อไรเห็ดหน้าแซงตัวแท้เนี่ยน้อง อนนี้ข้าวกลากำลังกำลังยางอยูได้อันสะพานเนาะหรือว่าครัวครัวขามันนี่ครัวขามเซ่นันเซ่หรือว่าคือนเนาะอืมถามว่าเป็นยามพ้นนี่ยนะน้ำมันสีล่นมันสีล่นอันนี้ล่นเคื่อนมานี่มันแคสีไรแล้วมันถึงงามพี่น้องก็จะมาหลินน้ำแต่มันเป็นช่วงฤดูแรงน้ำมันกับบอลเนาะมันก็เลยบ่เป็นมันกับน้ำก็เลยบ่เป็นคืนโมงงามมันอ่ะ จุดไหนก็นเป็นหานอาหารพี่น้องหานอาหารให้พี่ให้นอ้องให้สาวบ้านที่ว่าเขาามาเที่ยวเด้มา,าพัก่วนกินเขาเที่ยางนอกก็มีวาก็องาาเลยเนะาะนมาก็มเตงน,นทะเล,ละนเนามีงน้ำทะเลจจืออนะกาศอยู่ที่ที้เืออปานนะอ๋อมีเหืออยู่บ่สิมีเหือให้นังทับขี่อยู่บ่เมื่อน,นี่พี่น้อง<ม> <laughs> น้องรับสีผ้าพี่น้องไปเบิ่งลิงโตไปเบิ่งลิงอยู่ดงเมืองเด้อพี่น้องเอ้ยผูกไปแล้วสามพ่อหลวงควนสะดอนเป็นมือก่องห้ถ้าพิษผ่านประกันใดก็ข,โขอโทษขออภัยน้าได้พี่นอ้องในพี่น้องตอนนี้เฮากะมาฮอดทางแวเขาดงลิงแล้วเนาะหรือบาบานดงเมืองเฮ้าขี่กับไปเบื้องแยข่ขวมือนี่เนาะกะ ประมาณ800เมตรกระหอดแล้วหอดให้ดูหน่นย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 อยเดนนี่คับไปเลอร์โอเคตามไปเพื่อนบอกว่า800เมตรกระหอดพี่น้องอยู่ในบ้านเนาะอยู่ในบ้านเพื่อนตามเส้นทางเพื่อนกสิจายขายกล้วยขายขนมเนาะเพื่อให้ให้เอ,เอให้พี่น้องหรือว่านักท่องเที่ยวเานาะเขาจะมาเที่ยวมาส้มดงรีอย่างไ้สื่อไปตอดไปตอดลิงสื่อไปให้ลิงก,ก,กินเท่าไหร่พี่น้องอันนี้ตอนนี้น้ำรับ น้องท็อปกำลังมาซื้อกลวยอาบรย่ีขายนี่ละกลวยนะแม่ค่ะเอ้ยเออกกันกเกล่องหาขั้นเพี่ี้องที่ซื้อกลวยไปเอาไป่ไปไปห้ลิ่งไปเกลือลิ่งน้องท็อปมาทำบุญไปทำบุญอ่ะบ้างบังดูบ้งเนี่ยนี่น้องท็อป โอ้ซื้อไปหให้หลิง่งอ๋ว่าว่าว่าก่อนจะเอาไปานิ่แดงก็เอาไปให้ลิงเนาะโอ้หลังจากเสีเอาขน,มเ,าขนมเอาขนมเอากล้วยพี่น้องไปให้ลิ่งเลยเลตามเส้นทางนู่นเองค่ะเพื่อนจะสิคค้คลา้ายกล้วยคล้ายขนมคล้ายหมากใหม่ยังหลายอย่างพี่น้องเนี่าายเ่อว่าให้นักท่องเที่ยวน่ารือว่าผู้คนที่ว่ามาส้มมาเที่ยวอยู่ที่ดงรี๋น่าเดี๋ยวซื้อกล้วยซื้ออาหารนี่ไปให้ลิงกินนลยพี่น้อง เราเฉยๆค้อนกินวะนะคนแกกินได้ลิงแกกินได้รีบกินได้คนกินดีบส่นได้สองอ่อยน้องพี่น้องน้องท็อปก็อยากกินน้องท็อปก็อยากกินน้องท็อกินกล้วยเด้อลูกน้องท็อปกินกล้วยนะขนมนะพี่ไฮรีป้าพี่น้องซื้อขนมมาใหไฮรีงานกินเนาะแไปรีบยีรดน่อกินก่อนลิงหน่อยชองตัวยีรดซิมก่อน อย่างแต่กิง oh, oh. oh. ิ hello, hello. Uh ่งกินเนาะเมื่อเช้าไปผักโมพิ่นหมูพวงแักใหญ่แต่ก็นุ่งกับป้วยป่วยป่วยหอนเลยพี่น้องหอนเลยตรงนี้มีหอนเลยหอนเลยพี่น้องโอ้โหฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหังไห้ครับ ดีพี่นอองเ่นี่เอ้ามันสิจ้องใส่จาเราเอ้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 าเอาเอาเอ้าเอาเอาเอ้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 าเอาเอ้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 าเอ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 ้าเอาเอาเอเอ้าเอาเ้าอ้าเ้าเอเอ้าเอาเอ้าเอ้าเอาเอาเอ้าเอาเอเอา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 เ หนูชอบหนูชอบรับพอไล่กันลังไห้อาหารลิงอยู่พี่น้องอ้าวอาร่าเหรอเซ็ดเซ็ดเหรอมันได้รีง <c oughs> <c oughs> อยากกวยช่น้นำเลยนี่เห็น,นบ่ระวังเด้อกินแน่กินแน่โอ้กินกล้วยมันจะมีหนอ,อยิ้วขนาดอีต้นด้มาเขาอากล้วยแล้วฮะโอู้มันาในพี่น้องตีต้นเนี่ยบุ <cười> ôi <cười> có nè phần mà phần <cười> đấy <cười> đây, <phía> đỏ, <laughs> ơi đừng tập bao phụ đấy à nồng thóp nồng thóp ấy hiếm một lượng lịn nổi lên lái nè ơi mắc hello à à ui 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 đi bò hải đỏ bò hải chảo hay nói nói nè เออเออกินน้ากันเด้อลงเด้อไปหยาดแล้วหยาดแล้วบ้านแล้วบ้านแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยบุได้กินสับแข่งได้หนองทอบคากบอคากบอหนองท้อมวนบอนี่นี่ฮักเกิงฮักเกิงปั่นกันกินปั่นกันกินเด้อเด้อตาดีจะรู้หน่อย เอ้ามวันน uh> ี้กนเส็แพิมาล่รวยจงนกินมะวายฟากินวยคนได้กินมะวยให้น้องท็อปถือลอตเตรี่กันได้น้องท็อปิื้อมม่ห้เป็นขั้นลดหรอเด้ออันนี้เนาะว่นอกก็เป็นแรงทองเทียวแรงทองทองเทียวดงรี่เนาะซึ่งวา อยู่ในบ้านดงเมืองนี่แหละพี่นอ้องอันนี้ก็คือเป็นปลาสง,งวนปลาสง,งวนที่เป็นอนุรักษ์ไว้เป็นปลาไฮลี่เงไว้เพิ่งพาอาศัายอยู่เป็นปลาดงใหญ่ได้พี่นอ้องอยู่ทั้งในกับซีมี่มีอ่อะซ้ายนำ้ำซ้ายหัวยเนาะออปปี้ออปปี้อะค่ะนู้นไม่เลี่ยงวะลูกอันนี้อนุไม่เลี่ยงอ๋ออปปี้อนุไม่เลี่ป้าขับไปไหนปุ๊บป้าขับมาไหนพี่เอ้ยพี่เอ้ยขับไปไหนลูก โอ้ลิงขี่รถลิงขึ้นรถสิออกเลขลิงมาจังเนาะบัดนี้เนาะมึงในผมป้าป้าป้าพูนพูนขับไปไหนน้ำปลาไหลพูบ้านี่เนาะอันนี้ก็คือเป็นปลาสงวนเนาะบ่าไห่เนาะปลาสงวนที่อนุรักษ์ไว้อ่าเป็นปลาสงวนลิงก็ใชอาศัยอยู่ตามต้นใหม่พี่เนาะนางจะรอจะแลอยู่มาจักลิงมาจักแบะผส้มมาซานกันไปน้องลิงนี่ก็คืออยู่กับ อยู่ในบ้านดงเมืองอะไรพี่น้องแต่ว่าเป็นถ่ายบ้านเนะาะบรรยากาศอะไพี่นเนาะมั้งเน่ยฮะพาไปลงไปยืนนะพ่อไรไหมอืมเลี้ยงไรที่พี่นเนาะมั้งนะแต่ตัวมันหิวมามามาแล้วก็มยืนแลพ่อไปลูกมาจีนนล้วพอไปห้าก็ได้แล้ว เหมือนในยูในวินนองลี่มาหลอดถ่ายกินขนมหน่ามึงเนี่ยเฮ้ยจับนนจับในนั่งจับในรถมาเลยลพี่ไอ้พี่ไอ้ลวน่ะเอ้าในพี่น้องเน,นี่ยโอ้โหมาแล้วป้าพูาาได้โหไปเอาขนมน,นะาย เออเอออ่ะฟ้าไล่ก <Father, baby. S 1> ันอะไรกันตรงเนี่ยอยากกินแกนุ่มน้ำหนังสคอตต์นี่หยอกคนแหละมาพี่ครับโอ้ยมันจะประจับไรมันหนุนประจับ ได้มันไปง่อยยีเวนไปทานหน่อยมากไปนริงนรอเก็บทายเมือตอนนี้และวายทายอันนี้เลยอนเอาแบเกิบเอาแบกิต้อมันมาแล้ว

น้าจ๊อบปอดปอดมันพาลีกเนี่ยป๊าหัวบมุกใหญ่เลยเขด่วพ่อแกนะพี่น้องตอนนี้เขากะกำลังเดินทางกลับแล้วหลังจากเข้ามาอ่ามาเที่ยวมา่ส้มอันเก็บน้ำซุยอันของเมืองจำพ่อนเชื่งกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองจำพ่นแกน้งสมานาเขตน่าแหละกะมาดงลิงเลย ะนมท็อปน ف, ้องอฟีเอาอาหารมาให้นิงกินเลยนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สตดอนแต่สิคกี้พไปสีเด้อขอบคุณทุกไลท์ทุกเมนน่าพาไไลค์ไดตามให้สองท็อปกินสวรรค์ในเด้อน้องของเอปลาูกนี่ลกคอกรลังรท็อปตวนเด้อาตางสองยุ่หม่ๆสหรับคิปนี้กบ๊ายบาย